ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเรายิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้น กลับยิ่งรู้สึกเหงา และมีเพื่อนน้อยลง วันนี้เรามาไขปริศนานี้กัน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณอึ้ง แต่รับรองว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปเลยทำไมยิ่งฉลาดขึ้น ยิ่งมีเพื่อนน้อยลง ฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะ แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นเรื่องจริง และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามีหัวข้อสุดเด็ดมาฝากกัน เรื่องที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดนสะกิดใจ เพราะเราจะพูดถึงการรู้จักตัวเองมากขึ้น ที่อาจทำให้วงสังคมคุณแคบลง ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด ยิ่งพัฒนาตัวเอง ยิ่งเข้าใจชีวิตมากขึ้น แต่กลับรู้สึกเหมือนคนรอบข้างไม่เข้าใจเรา ถ้าใช่ผมขอบอกเลยว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ จริงๆ แล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย คิดดูสิ พอเรารู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราก็เริ่มกรองคนรอบตัว โดยอัตโนมัติเหมือนเราทำ big cleaning ชีวิตตัวเองยังไงอย่างนั้นน่ะ แต่นี่แหละโอกาสทองของเราที่จะได้เจอเพื่อนแท้ คนที่เข้าใจเราจริงๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนกินเหล้าแต่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอ่ะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองสุดๆ อย่ากลัวการอยู่คนเดียวนะ มันเป็นโอกาสให้เราได้เจอคนที่ใช่จริงๆ ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ด้วยเพราะความเคยชิน เข้าใจไหม ข้อที่หนึ่ง การตระหนักรู้ว่าตนเองนำมาซึ่งของขวัญอันทรงพลังนั่นคือความจริงแท้ พอเรารู้จักตัวเองดีขึ้น เพื่อนๆกลับหายไปซะงั้น มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ทำไมนะเหรอ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มถอดหน้ากากที่เคยใส่เวลาเข้าสังคม เราไม่จำเป็นต้องแกล้งชอบอะไร แค่เพราะคนอื่นชอบอีกต่อไป ไม่ต้องคุยเรื่องไร้สาระแค่เพื่อรักษามารยาท ผลก็คือเพื่อนที่คบกันแบบผิวเผินหรือคบเพราะความสะดวกเริ่มหายไป บางคนรู้สึกโล่ง แต่บางคนก็อาจรู้สึกเหงา แถมพอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เป้าหมายชีวิตก็เปลี่ยน บางทีเราอาจจะเริ่มสนใจพัฒนาตัวเองโฟกัสกับงาน หรือหมกมุ่นกับงานอดิเรก เช่น เขียนหนังสือ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาและพลังงานเยอะ ทำให้เวลาไปเที่ยวเตร่น้อยลงการออกไปกินเหล้าเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นการเสียเวลา ปฏิทินสังคมของเราก็เริ่มว่างขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลนะ เนี่ยเป็นเรื่องปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เราไม่ได้กำลังสูญเสียอะไร แต่กำลังเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเรามากกว่า ข้อที่สอง ความสมบูรณ์ทางอารมณ์และความไม่ลงรอยกัน พอเรารู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มมองเห็นความสัมพันธ์รอบตัวชัดเจนขึ้น เหมือนเราใส่แว่นตาวิเศษเลยล่ะ ทีนี้พอเรามองชัดขึ้น เราก็เริ่มเห็นว่า เฮ้ย เพื่อนบางคนไม่ได้เติมเต็มชีวิตเราเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ บางทีเพื่อนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง หรืออารมณ์ยังไม่นิ่งเท่าเรา อาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่เข้ากันแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะค่อยๆห่างกันไป ไม่ต้องคิดมากนะ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอก แค่เราไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันแล้วเท่านั้นเอง นึกภาพเหมือนเรากำลังตัดแต่งต้นไม้ดีๆนี่แหละ บางทีเราก็ต้องตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกบ้าง เพื่อให้ต้นไม้ของเราเติบโตและแข็งแรงขึ้น ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกเศร้าๆนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และจะทำให้เราได้พบมิตรภาพที่ดีกว่าในอนาคต เป็นไงบ้างอ่ะ พอจะเข้าใจไหมว่าทำไมเพื่อนเก่าๆบางคนถึงหายไป ข้อที่สาม รู้ทันตัวเอง พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มรู้ว่าตัวเองถูกชวนเชื่อง่ายแค่ไหน เหมือนเรามีเรดาร์จับคนชวนเชื่อติดตัวเลยละ ทีนี้พอเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มสร้างกำแพงรอบๆตัวเอง ไม่ใช่กำแพงแบบกันคนนะ แต่เป็นกำแพงที่กันคนที่อาจจะมาดึงเราออกนอกเส้นทางที่เราตั้งใจไว้ เราเริ่มเห็นว่าเฮ้ย เพื่อนบางคนอาจจะทำให้เราหลุดโฟกัสจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม เราทำงานหนักมาขนาดนี้แล้ว ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนทิศทางชีวิตเราหรอก จริงอยู่ที่เพื่อนเราอาจจะน้อยลง แต่คนที่เหลืออยู่นี่แหละ คือคนที่เข้าใจเรา เคารพในตัวเรา และมีค่านิยมที่ตรงกับเรา เป็นไงบ้างล่ะ ฟังแล้วรู้สึกคุ้นๆไหม นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางที เราถึงรู้สึกว่าวงเพื่อนแคบลง แต่คุณภาพของเพื่อนกลับดีขึ้น ข้อที่สี่ ความไวต่อพลังงาน และบรรยากาศที่เพิ่มขึ้น พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มเหมือนมีเซ็นเซอร์พลังงานติดตัวเลยนะ เราเริ่มรู้สึกไวต่อพลังงานรอบๆตัว บางทีเราจะเริ่มสังเกตว่าหลังจากเจอเพื่อนบางคน เรารู้สึกเหนื่อยกว่าปกติ เหมือนโดนดูดพลังงานไปเลย หรือบางสถานที่ก็ทำให้เรารู้สึกหมดแรงไปโดยไม่รู้ตัว เราก็เริ่มเลือกว่าจะคบกับใครที่ไหนเมื่อไหร่มากขึ้นไม่ใช่เพราะเราเป็นคนเลือกคบนะ แต่เพราะเราอยากรักษาพลังงานดีๆของเราไว้ แล้วก็อีกอย่างเรามักจะเริ่มชอบอยู่คนเดียวมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเราไม่ชอบเพื่อนแล้วนะ แต่เพราะเราต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนชีวิตไตร่ตรองความคิดและความรู้สึกต่างๆ จริงอยู่ที่บางทีเพื่อนๆ อาจจะงงว่าทำไมเราไม่ค่อยออกไปเที่ยวด้วยเหมือนเมื่อก่อน แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้หลีกหนีใครนะ เราแค่กำลังลงทุนกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองเป็นไงบ้างอ่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองไหม นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางที เราถึงรู้สึกว่าต้องการอยู่คนเดียวมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักเพื่อนนะ ข้อที่ห้า พึ่งตนเอง พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็เริ่มเหมือนมี superpower ในการจัดการชีวิตตัวเอง อารมณ์ปั่นป่วนเหรอ ไม่ต้องกลัว เรามีวิธีรับมือเอง ต้องการคำปรึกษาเหรอ บางทีเราก็พบว่าคนที่ให้คำแนะนำเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเองนี่แหละพูดง่ายๆก็คือเราเริ่มกลายเป็นเพื่อนซี้ของตัวเองยังไงล่ะ แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้โทรหาเพื่อนบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้วิ่งไปหาคนอื่น ทุกครั้งที่มีปัญหา เพราะเราเริ่มจัดการมันเองได้แล้ว บางคนอาจจะคิดว่าเราไม่แคร์เพื่อน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เราแค่เริ่มพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น ไม่ต้องรบกวนคนอื่นบ่อยๆเท่านั้นเอง เป็นไงบ้างอ่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนกำลังพูดถึงตัวเองไหม นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม บางทีเราถึงดูเหมือนเหินห่างจากเพื่อนๆทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะเราแค่กำลังเติบโตเท่านั้นเอง ข้อที่หกความเข้าใจผิดเนี่ยคือเรื่องตลกพอเราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นบางคนอาจจะมองเราแบบเฮ้ยไอเนี่ยมันเริ่มหลงตัวเองแล้วว่ะหรือไม่ก็ทำไมมันชอบหลบๆซ่อนๆแบบนี้วะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเราแค่กำลังอัปเกรดตัวเองเท่านั้นแต่บางคนอาจจะงงๆกับการเปลี่ยนแปลงของเราเวลาเราอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองคิดอะไรลึกๆบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเราหยิ่งหรือไม่ก็กำลังหนีหน้าพวกเขาทั้งๆที่จริงๆแล้วเราแค่กำลังทำความรู้จักกับตัวจริงของเราให้มากขึ้นเท่านั้นเองแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบหรือเข้าใจเวอร์ชั่นใหม่ของเราบางทีก็อาจทำให้เราเสียเพื่อนไปบ้างแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนะเป็นไงบ้างฟังแล้วรู้สึกคุ้นๆไหมนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางทีเพื่อนๆถึงมองเราแปลกๆทั้งๆที่เรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ ข้อที่เจ็ดการคิดมากและวิเคราะห์มากเกินไปรู้ไหมบางทีการรู้จักตัวเองดีเกินไปก็ทำให้เราคิดมากได้นะเหมือนเรามีกล้องจุลทรรศน์ส่องทุกอย่างที่เราทำเลยทุกครั้งที่คุยกับใครเราก็วิเคราะห์ไปแบบจัดเต็มทุกคำพูดทุกท่าทางเราก็แยกย่อยมันจนแทบจะเป็นวิทยาศาสตร์ไปแล้วแบบนี้มันก็เลยทำให้การเข้าสังคมกลายเป็นเรื่องน่ากลัวนิดๆไปเลยเหมือนต้องทำการบ้านก่อนออกไปเจอใครสักคนผลก็คือบางทีเราก็เลยเลือกที่จะอยู่บ้านดีกว่าซึ่งก็เลยทำให้เพื่อนๆเราน้อยลงแต่คนที่เหลืออยู่นี่แหละคือเพื่อนแท้จริงๆแต่นี่แหละที่เราต้องเข้าใจการที่รู้จักตัวเองดีขึ้นอาจทำให้เรามีเพื่อนน้อยลงแต่คุณภาพของเพื่อนที่เหลืออยู่นี่สิมันเทพมากพวกเขาคือคนที่ชอบตัวตนที่แท้จริงของเราเข้าใจอารมณ์จริงๆและเคารพเวลาส่วนตัวของเราและนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้เราไม่ได้แค่ค้นหาตัวเองแต่เรากำลังค้นหาว่าใครคือคนที่ควรอยู่ข้างๆเราด้วยเป็นไงบ้างเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกเหมือนกำลังพูดถึงตัวเองไหมนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ามีเพื่อนน้อยลงแต่คุณภาพชีวิตกลับดีขึ้นขอบคุณและสวัสดีครับ